จะได้ยิ้ม
อ่ะอ่ะหลอกล่อได้ไหม
ไปยิ้มสวยๆโอ๊ย
อ่ะหลอกล่อ ที่ไหนยังเจียอีก
เนี่ยให้ได้เดี๋ยวนี้ยังยิ้มตาได้เดี๋ยวนี้
อ๋อพูดอะไร
โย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 
โอ้โอ้โอ้ไม่ไม่ไม่
โยโยโย
ปรบมือให้นักร้องเพลงเนี่ยพี่น้อง
ตบมือ
ปรบมือให้พี่น้องนะตบมือให้แน่
ร้องเพลงเก่ง
ร้องเพลงเก่งจังเลยน้องเพชร เออ เก่งจังเลยนักร้องข่อย
มันมีผมแล้วมีผมไม่แน่มีผมไม่แน่
อ๋อ โอ้ยกอด โอ้ยมากอดเฮามากอดยายโอ
นี่มา
้
นี่มานี่เร็ว
ยไม่ไม่ โอ้ตัวตัวตัว เจ้าได้ยินเป็นครั้งแรกได้พี่น้องโอ้สายตา
เนี่ยเนาะ
นี่อะไรเนาะนี่เนาะ น้องพลอยน้องพลอยน้องเพชร พี่ชมพู่
ตึ๊ดจึก กล้วยกล้วยแอปเปิ้ลแอปเปิ้ลแอปเปิ้ล
เออแอปเปิลแอปเปิลแอปเปิล กอมะละกอมะละกอ
มะละกอมะละกอมะละกอ กล้วยกล้วยกล้วย
กล้วยกล้วยกล้วยแอปเปิลเอาส้มพร้อมสิ
ส้ม ส้มส้ม แอปเปิ้ลมะละกอกล้วยโซ่ย
มะละกอส้ม โอ้ย
ส้มโซ่ย
แอปเปิล
เอา
น่าจวงน่าจวงกระลงละเอา
แอปเปิ้ลแอปเปิ้ลแอปเปิ้ลกระเป๋าเออกระเป๋า
กระเป๋ากระเป๋า
เอามานี่มามามาเปิดกระเป๋าหน่อยสิเปิดกระเป๋า
อืมกระเป๋าอ๋อ
มีอะไรบ้างเนาะอะไรเนาะ
มีอะไรนะ มีอะไรนะข้างในเนี่ย
อะไรอ่ะ
ฮะ ฮะ ว้าวไหนไหนไหนน้องพลอย โอ
อุ้ยสวย้
ยน้องพลอยเปิดสิว้าว
สวย เอ้ยใครมาให้นี่
โอ้ยสองตัวเลย
ขอบคุณค่ะเร็วขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่าก่อนลูกขอบคุณค่าก่อน
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่าก่อน
โอ้อย่าแกล้ง
อย่าแกล้ง
อย่าแกล้งนะโอ้
แกล้งกับแกล้งน้ำกันเนาะโอ้ยเนาะ โอ้ยบงคุณอ่ะคุณอ่ะคุณอ่ะ
ที่ใส่อะไร
จว
ตัวอะไรบ้างนี่ตัวอะไรบ้างเอาตัวอะไรบ้างคะอันนี้ปลา
ย แมว ดูเสื้อสวย เสื้อสวยนี่นี่มีในนี่นกนะ มีอะไรบ้าง นี่อะไรนี่ เม่น อันนี้หมา
อ่ะ
อันนี้อะไร
เอาพายไปเอา ใครจะพาย
อันนี้อะไรอะลูกอันนี้ตัวอะไรนี่ยายไม่เคยเห็น
ใครจะพายไป
นกอันนี้รถ นก นก
กระเป๋าเป๋า
เม่นแมนบอ
เป๋าอะไรเอาอะไร
อันนี้จิงโจ้เปล่า
มานี่มา
โอ้ เออจิงโจ้
โอ้ใส่ใส่ใส่
จับมือข่อยใส่เบิ้งจับมือข่อยจิ้ม
โอ้ใส่ โอ้ใส่ใส่โอ้โอ้ใส่โอ้ใส่สูตรเห็ดตุ๊กตาบ้างล่ะ แม่ใส่สูตรตุ๊กตา
ใส่ ย่าย่าย่าแตนย่าแตนดูอยู่ไหมหนูถึงกรุงเทพแล้วนะ
อ่ะ พายไป พายกระเป๋าพายกระเป๋าเร็วพายกระเป๋า กระเป๋า เอาใส่เอาใส่เออเอาใส่เอาใส่เอา
อ๋อ
น้องคนน้องอยู่ใส่น้องคนน้องอยู่ใส่นี่ คนน้องอยู่ใส่ โอ้นอนอยู่โซฟานะ
เด้
โอ้นอนอยู่นั่นนะ
เขามาหอดเขาอ่อนเอาไปวางไว้คุณเลย
กระเป๋า เราจะไปโรงเรียนเหรอคะ
ตำหุ่งเผ็ดๆกินนะเฮา บักพริกเก่ามาบักนาวเก่ามาบักกอกเก่ามา
อันนี้อะไรคะ
มีเมดสุแนว
ฮะ ปูพะนะ
หืม
มาน้ำเนี่ยปูพะนะ
ตี
อันนี้อะไรคะ
อืมน้อง
อันนี้อะไรตัวอะไรเนี่ย
เอาเอานี่
นี่ตัวอะไรคะ
<laughs> คิดว่า
ตัวอะไรคะ
ยายก็ไม่รู้เหมือนกันลูก อะไร
เออเอา
เออ
อ่าโอ้ย
โอ้อาโอ้ โอ้ ฮะ อาโอ้
งำ
โอ้ยเนาะจะมาสิมาตรวจหยังเนาะคุณหมอนี่ อ่า
เย่ อันนี้อะไรคะ
อ่า อ๋อ เจ้าเบิ่งหมอแน่โอ้ย โอ้พูดนะโอ้ยจวง ทำหัวใจข่อยแม่จวง
ฉีดโอ เออเออเอาตรวจร่างกายอันนี้อะไรคะ
โอ้โอ้ โอ้อันนี้อาโอ้
มาแล้วพี่แม่ตัวทางมาทางที่แล้วตัวนั้นน่ะ
โอ้
แม่ ตัวทางนั้นมาทางพี่แล้ว อันนี้อะไรคะ
แต่ทางพุทธเอาทางโน้นดีกว่า ทางโน้นดีกว่า
อันนี้อะไรตัวเท้าเจอันนี้อะไรคะ
อ่ะ
เต้า
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งตอบ อย่าตัวอย่าเพิ่งตอบเขารู้อยู่นะเขารู้หลายตัวมากเลยตอนนี้
เอาใส่นี่ก่อนเอาใส่หูฟังก่อน
โอ้ยเงาะอ้าม
รอเดี๋ยวใส่หูฟังก่อนใส่หูฟังก่อน
โอ้ยอย่าไปใช้จวงเรื่องกินปากไง
ไป
โทรศัพท์ใครอ่ะ
ใส่หูฟังก่อน
อืม
ฮัลโหล
โน่ จวงไว้เดี๋ยวจวงเสียวไปใส่ปากกันนะ เสียระวังเลย
ใส่หูฟังก่อนนะคะคุณหมอ
หมอจะไรติดตรวจเราบ่ล่าง
ใส่หูฟังก่อนนะคะโอเค เออใส่หูฟังโอเค
ของไผ่อะ
เอาไป
ของจ้วงเหรอ
คนนาฬิกา
หมอพลอยไปใส่ปากน้องอะได้ไหม
ถูกสามรอบแล้วมั้งเนี่ย
ตรวจเอาไปสีด
ต้อง